เปิดชื่อลูกคนแรกพัคชินฮเย เพราะพริ้งใช้ได้ทั้งชายหญิง ขึ้นแท่นคุณแม่ป้ายแดงคนใหม่ของวงการบันเทิงเกาหลีใต้สำหรับนางเอกซุปตาพัคชินฮเย ที่ได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกเป็นเพศชายเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม 65 ที่ผ่านมา ซึ่งเวลาผ่านไปแล้วกว่า 2 เดือนแต่คุณแม่พัคชินฮเยยังไม่มีการออกสื่อหรือเปิดเผยโฉมหน้าเบบี หรือข้อมูลส่วนตัวใดๆแต่ล่าสุดเว็บนามูวิกิได้อัปเดตประวัติของพัคชินฮเยโดยลูกชายคนแรกมีชื่อว่าชเวจออูวอนเกิดวันที่ 31 พฤษภาคม 2565 ซึ่งหนูน้อยใช้นามสกุลคุณพ่อชเวแทจุนนั่นเองซึ่งหลายคนจะเรียกกันสั้นๆว่าจูวอน ชื่อนี้ค่อนข้างมีผู้คนนิยมใช้จำนวนมากรวมถึงเหล่าไอดอลนักกระแสโด่งเพราะได้ทั้งชายและหญิง ถึงจะยังไม่ได้เห็นหน้าแต่เชื่อว่าลูกชายต้องออกมาหน้าตาดีอย่างแน่นอนเพราะคุณแม่ก็สวยคุณพ่อก็หล่อ